อ่ะทีนี้มาเปิดหน้าถัดมานะคะ หน้านี้นะคะก็เพิ่มตัวอักษรมาก็คือตัวจอตัวอยีนตัวเกนนะคะ มาอ่านเรียงตามลำดับนะคะ อา บา ตา ซา จา ฮา คอ ดา ซา รอ ซา ซา ชา ซอ ดอ ตอ จอ อา กอ นะคะ ทีนี้ในนี้ก็จะมีมาเพิ่มตัวจอตัวเกนะคะที่ในแปดอักษรที่อ่านแตกต่างจากอักษรตัวอื่นนะคะ มาเริ่มอ่านสลับกันค่ะ กอ อา อา เสียงอีนะคะ อากอ อา อา เห็นไหมคะจะออกแตกต่างจากอาลีฟกับอีนจะออกแตกต่างจากกันเลยนะคะ เสียงแตกต่างจะแตกต่างให้สังเกตนะคะ ดากอ จอ อา ตอกอ ซา อา จอ จากอ จอ ซา ตอ อา ฮารอ จอ ชากอ ตอ ซอ รอ อา ซา คอ จอ ดอ อา ซา ตา กอ ดอ ชา รอ จอ ตอ อา จอ บา กอ ซอ อ่ะหน้าถัดมานะคะ หน้านี้จะเพิ่มตัวฟามาค่ะ อ่านเรียงตามกันนะคะ อา บา ตา ซา จา ฮา คอ ดา ซา รอ ซา ซา ชา ซอ ดอ ตอ จอ อากอ ฟา ทีนี้อ่านสลับกันค่ะ ไม่เรียงอักษร ฟา อากอ ฟา อา ดอ กอ ฟา ซอ ฟา ตา ฮา กอ จา ซา ฮา ฟา จอ ตอ อา ดา ซอ ฟา กอ ชา คอ ดอ ซา กอ จอ คอ ฟา ซา ชา กอ ดอ ฟา ซา อา ซา กอ ตอ จอ ฟา รอ